นอกจากนี้แล้วนะคะ คนที่ทำให้หมู่บ้าน Zermatt นะคะ หรือยอดเขา Matterhorn เนี่ยมีชื่อเสียงแบบโด่งดังไปไกลเลยในสมัยนั้นนะคะ นั่นก็คือมิสเตอร์เอ็ดวาร์ดวิมเมอร์สนะคะ เป็น Mountaineer Explorer นะ ก็คือเป็นคนที่มีความสนใจนะคะ มีใจรักนะคะในการสำรวจภูเขาต่างๆ นานานั่นเองคุณขอต้อนรับทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่ Swiss Sweet กรี๊ดกร๊าดนะคะ
กรีดกรา ด
ใครตอนนี้เราอยู่ที่เมืองไหนคะ
Matterhorn
โอ้ยตายแล้ว ยอดเขา Matterhorn ใช่ไหมโอ้โห
Matterhorn ใช่แล้วค่ะ
แล้วเครปเนี่ยเคยมาแล้วใช่ไหมอ่ะ
ใช่แล้ว This is the second time
อืม
ครั้งที่สองของเครฟค่ะท่านผู้ชม
เป็นยังไงบ้างละครั้งแรกเป็นไงบ้างไหนเล่าให้ท่านผู้ชมฟังซิประสบการณ์คือ
ครั้งแรกวันที่มา ครั้งแรกวันที่มาก็ก็ตื่นเต้น
อ่าฮะ
ตื่นเต้นแล้วคิดว่าจะได้เห็น แต่พอมาถึงมันไม่ได้เห็น
อ่าฮะ เพราะ
เพราะว่าสภาพอากาศมันไม่เป็นใจวันนั้นฝนตก
จริงสภาพอากาศเนี่ยคือไม่ได้มากเลยค่ะทุกคนค่ะตอนนั้นน่ะเนาะคือเรามาช่วงเดือนอะไรใครจำได้ไหมตอนนั้นงานแต่งงานชา
ใช่ September
อ่าประมาณเดือนเดือนเก้าเดือนเก้าเดือนสิบ
น่าจะเดือนเก้า ตอนต้นเดือนประมาณที่หนึ่งจำได้ประมาณที่หนึ่ง
อากาศเย็นเลยเนาะตอนนั้นเนาะ
ใช่
อากาศเย็นมากเลย แล้วก็เรามี plan มาที่นี่แล้วก็ไปอินทลาเกนกัน
ใช
อืม่แต่ว่าก็นั่นแหละก็ตามนั้นสภาพอากาศนะคะ
นั่นแหละก็ตามนั้น
switzerland ถ้าเกิดใครจะมาเที่ยวนะคะ ก็ต้องเช็คอากาศให้ดีนิดนึงนะคะ วันต่อวันกันไปเลย แต่ตอนนั้นอ่ะคือเราจองโรงแรมจองที่พักอะไรไปแล้วไงเนาะมันก็แบบ
ใช่ใช่เราจองช่วงล่วงหน้า
เลื่อนไม่ได้ อืมอืมแล้วเป็นไงครั้งนี้มาถึงปุ๊บเห็น Matterhorn ตั้งตระหง่าน
ครั้งนี้ถือว่าประสบความสำเร็จค่ะ
<laughs>
เป็นครั้งที่มารบอาถรรพ์ครั้งที่แล้ว
ใช่เรียกได้ว่าเป็นอาถรรพ์
ใช่ แล้วไม่เห็น Matterhorn ชัดเจนทุกคน
ตาแตกไหม
ตาแตก
ตาแตกเลิศมาก เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ เราจะเดินตามโอทาวเนาะเป็นเส้นทางหลักนะคะของโอทาวนะคะ แล้วก็จะเดินไปเห็น Matterhorn ใกล้ๆเลยค่ะ
ไปกันค่ะ
เมื่อกี้เครปนะคะสงสัยแล้วก็ตั้งคำถามถามแมวมานะคะแมวก็คิดว่ามันเป็นคำถามที่ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็หลายๆคนเนี่ยก็ เกิดข้อสงสัยแบบเครปเหมือนกันนะคะ ถามแมวว่าทำไม เมือง zermatt นะคะหมู่บ้าน zermatt นะคะแล้วก็ยอดเขา Matterhorn เนี่ยมันอยู่ไกลแสนไกลมันอยู่ไกลจากความเจริญทุกสิ่งอย่างอันนะคะทำไมมันถึงได้กลายมาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญนะคะแมวก็ได้อธิบายบอกเครปไปว่าเมื่อนมนานกาเลมาแล้วนะคะที่นี่เนี่ยจะเป็นสถานที่ปีนเขาที่ popular มากของชาวอังกฤษนะคะผู้ดีอังกฤษเนี่ยสมัยนั้นเนี่ยคือคนชั้นสูงที่มีเงินนะคะก็จะสามารถเนี่ยมาท่องเที่ยวใน switzerland ได้โดยเฉพาะการปีนเขานะคะขึ้นชื่อลือชามากเลยนะคะเลยทำให้ประเทศ switzerland เนี่ยมีความโด่งดังในเรื่องของการปีนเขาแล้วก็ภูเขาที่สวยๆหลายๆที่นะคะนอกจากนี้แล้วนะคะคนที่ทำให้หมู่บ้าน zermatt นะคะหรือยอดเขา Matterhorn เนี่ยมีชื่อเสียงแบบโด่งดังไปไกลเลยในสมัยนั้นนะคะนั่นก็คือมิสเตอร์เอ็ดวาร์ดวิมเมอร์สนะคะเป็น Mountaineer Explorer นะก็คือเป็นคนที่มี ความสนใจนะคะ มีใจรักนะคะในการสำรวจภูเขาต่างๆนานานั่นเอง คุณวิมเมอร์เนี่ยไม่ได้มาปีนเขาเฉพาะที่นี่ใน switzerland เท่านั้นนะคะ ยังไปอีกหลาย ๆ ที่ด้วยนะคะ แต่ว่าคุณคนนี้เป็นคนที่ทำให้ชาวอังกฤษในยุคนั้นที่ถือว่าเป็นคนรวย ถือว่าเป็นคนที่มีเงิน ถือว่าเป็น privilege ในยุคนั้นเนี่ยมาเที่ยวที่เมือง Zermatt แล้วก็มาปีนเขาที่ยอดเขา Matterhorn นั่นเองค่ะ ซึ่งแมวคิดว่านะ คนสวิสเนี่ยก็อาจจะต้องขอขอบคุณนะคะ คุณคนนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าเหมือนกับได้เป็นผู้บุกเบิกนะคะ เป็นผู้ที่ทำให้หมู่บ้านนี้นะคะ และยอดเขา Matterhorn นี้นะคะ โด่งดังจนมาจวบจนปัจจุบันนั่นเองค่ะ แล้วเครปรู้ไหมว่าช็อกโกแลตชื่อดังที่มีรูปยอดเขา
อ่าฮะ
Matterhorn ติดอยู่เป็นตราสัญลักษณ์ที่แบบว่า โอ้โห มองไปก็แบบน่ากินเลยอะคือแบรนด์อะไร
เอ่อติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
อ๋อทับโลน
ท็อปโลนใช
เออ่
ท็อปโลนนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ แบรนด์นี้นะคะช็อกโกแลตสวิสนะคะ ก็ยังถือเอารูปเอาฟอร์มของมันเครปเอ่อของเยือกเขา
อ่า
Matterhorn เนี่ยมาเป็นตราสินค้าของเขานั่นเองค่ะ แล้วเครปเคยลองกินหรือยัง
ทับโลนเหรอ
เออ
กินเรากินกันหลายครั้งมากนะ
เรากินกันหลายครั้งมั่งแต่เมืองไทยเนาะอ๋อฮะอ๋อฮะแต่แบบของสวิสล่ะแบบเออเนาะ
ใช่ใช่ ยัง ยังเลยเราเห็นว่ามีแท่นใหญ่ๆด้วยนี่
เอาจริง ใช่ใช่ใช่แท่งใหญ่ๆแบบเหมือนฝ่ามือใหญ่มากอ่ะเอาจริงนะนี่มาอยู่ที่นี่แบบห้าหกปีก็ยังไม่เคยกินแบบท็อปโลนของสวิสนะแต่สมัยอยู่เมืองไทยนะเคยกินอยู่เดี๋ยวเราลองกันไหม
เออใช่ เออ เราลองกัน
มันมีหลายรสด้วยนะเทป
อืม
มีรสเหล้าเชอรี่เอยมีรส
เออเออเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยรถต่าง
นั่นนู่นนี่เอยตามเทศกาลต่างๆน่าสนใจงั้นเดี๋ยวเราไปลองหาช็อกโกแลตมากินกัน
ๆไปกันค่ะ
ค่ะ เครปเดี๋ยวเราจะต้องมาถ่ายแก้มือตรงสะพานไม้นี่นะที่ครั้งที่แล้วที่เรามาแล้วเราไม่ได้ถ่าย
ได้เลย นี่ใช่ไหม
อ่าตรงนี้เลย
มา
รับรองว่าปัวแน่นอนเครปไปยืนตรงกลางสะพานแล้วจ้าแล้วก็ หันหลังให้กับ Matterhorn สวยๆแล้วเดี๋ยวชาจะแบบว่าชักภาพให้อุ๊ย เริ่มมีเมฆแล้วค่ะทุกคนค่ะ แต่ก็ยังสวยงามอยู่เคปอ่ะตรงนี้เลยจ้ะหยุดเลย ว้าว หันหน้าไปทางนู้นบ้าง และสำหรับใครนะคะที่สนใจที่จะเดินทางมาที่เมือง Zermatt มาเห็นยอดเขา Matterhorn แบบนี้นะคะ แมวก็จะอัปเดตการเดินทางกันนิดนึงนะคะ ถ้าเราเอาซูริก main station เป็นตัวตั้งเนี่ยนะคะ เราจะนั่งรถไฟนะคะ ยิงยาวมาเลยนะคะ จากซูริกนะคะ ประมาณ หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะ มาลงที่สถานีวิสนะคะ จากที่สถานีวิสเนี้ยเราก็จะเปลี่ยนเพียงแค่หนึ่งครั้งค่ะ ก็เปลี่ยนที่นี่นะคะ เป็นที่สถานีนี้เลยนะคะ นั่งมาอีกหนึ่งชั่วโมงนะคะ ก็จะมาเจอกับ Matterhorn มาถึงสถานี Zermatt และทุกๆคนก็สามารถที่จะ enjoy life เหมือนแมวกับเครปได้เลยค่ะ ถ้าเกิดใครมาเที่ยว switzerland แล้วอยากจะมานะคะ ก็สามารถมา route นี้ได้เลยนะคะ หรือว่าใครที่อยากจะไปเที่ยว route อื่น ใครที่อยากจะไปเที่ยวเมืองอื่นนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาคอมเมนต์กันนะคะ ใต้คลิปนี้นะคะ หรือว่าอาจจะเขียนคอมเมนต์เข้าไปที่เพจ Swiss Sweet กรี๊ดกร๊าด Facebook ก็ได้นะคะ แล้วแมวก็จะตอบนะคะ โอ้โห ก่อนหน้านี้ก็คือตอบไปกับพี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ หลายๆ คนแล้วนะคะ ว่ามาเที่ยวที่นี่เนี่ยต้องเตรียมตัวยังไงนะคะ แมวยินดีแบ่งปันนะถ้าเป็นข้อมูลที่แมวทราบนะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นข้อมูลที่แมวไม่ชัวร์แมวก็จะบอกว่าแมวไม่ชัวร์แมวไม่มีข้อมูลนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นข้อมูลใหม่ๆ หรือสถานที่ใหม่ๆที่แมวยังไม่เคยไปอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะแนะนำกันเข้ามาได้ แล้วแมวก็จะพาทุกคนไปเที่ยวนั่นเองค่ะ หมุนหน่อยนึงอ๋อว้าวปัวปัวค่ะ
ชา
ว่า
เขายังเล่นสกีได้อีกเหรอ
อ๋อ ข้างหลังนั้นใช่ไหม
เออ
ใช่ใช่เคฟสงสัยใช่ไหมเพราะว่าเราขึ้นมาเราร้อนแล้วเนาะ
สงสัย ใช่หน้าร้อนแล้วนะ
เออคือเคฟแบบแจ็คเก็ตตัวเดียว
สเก็ตตัวเดียวอ่ะ
เล่นได้ไหมตอบว่าเล่นได้เคฟคือจริงๆแล้วว่าแถวเนี้ยจะเล่นได้ถึงสปริงแบบช่วงช่วงกลางๆไปถึงท้ายๆแล้วแต่แบบบางปีอาจจะหิมะมากหิมะน้อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าเกิดว่าแบบเป็นยอดเขาเลยนะยอดเขาแบบนู้นนะเคฟนู้นอย่างเงี้ยค่ะ
เออ นู่น
ใช่ค่ะยอดเขาแบบนั้นอ่ะแบบบริเวณเนี้ยแล้วก็ฝั่งตรงข้ามของ Matterhorn นะก็สามารถที่จะเล่นได้ทั้งปีเลยนะ
อืม โห
โอ
ชาชาเค้ยเล่นนี่ไหมอ่ะ
ครั้งหนึ่ง
ครั้งหนึ่งเหรอ
ใช่เคยมาเล่นครั้งหนึ่ง
โอ้มันก็มาไกลเหมือนกันนะจากซูริกอ่ะ
ไกลไกลมากถ้ายิ่งจากมามาจากบ้านเราอ่ะก็คือ
เออ
สามชั่วโมงครึ่งแต่ถ้าเกิดจากซูริกจริงๆอ่ะก็จะประมาณสองชั่วโมงสี่สิบห้าถึงสามชั่วโมงอะไรเงี้ยแหละแล้วแต่
เออ
connection ด้วยอะไรเงี้ยแล้วเครปอะบอกว่าเครปอยากจะลองใช่ไหมคือเครปสนใจไหม
สนใจสกีแต่คงเป็นปีหน้า <laughs>
คงเป็นปีหน้า แต่ปีนี้เล่นได้ทั้งปีเลยนะอ่ะหน้าร้อนมาก็ได้เล่นนะ
เออ
ไม่เอาเหรอ
แล้วลานสกีแล้วลานสกีมันแบบ อ่าหน้าร้อนแล้วมันแบบมันโอเคไหมลานสกีแบบว่าถือว่ามันสวยถ้าเทียบที่อื่นไหม
เลิศ เลิศมากเลยเคฟคำถามนี้ขนาดคือปังมาก คือปกติแล้วเนี่ย ถ้าเราพูดถึงสกี เราก็จะนึกถึงฤดูหนาวถูกปะ
ใช่
เออ เราจะนึกถึงแบบว่าแบบหิมะโปรยปลายอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่าแบบอ้าวสปริงแล้วหน้าร้อนแล้วเนี่ยมันจะเล่นยังไงหิมะมันจะโอเคไหมตอบเลยว่าหิมะมันไม่โอเคหรอกสำหรับคนที่แบบเขารักสกีจริง ๆเขาแบบเป็นนักกีฬาสกีหรือที่เขาต้องแบบฝึกตลอดปีอะไรอย่างเงี้ยเครฟเขาก็จะแบบหาทางเล่น
อือหือ
อืมแบบยังไงยังไงกูก็จะเล่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ คือมันจะดีแค่ไหน มันไม่ดีแค่ไหนกูก็จะเล่น แต่ว่าจริงๆแล้วว่าหิมะมันจะไม่เป็นปุยนุ่นไง
เออ
เออหิมะตกใหม่วันที่เคฟไปเล่นครั้งแรกเอออย่างนั้นน่ะ
เออ
คือมันจะเป็นปุยนุ่นแล้วมันก็จะเล่นง่ายเล่นนิ่มแล้วเวลาเราล้มอ่ะเราก็จะไม่เจ็บด้วยเออแต่ถ้าเกิดว่าเป็นหิมะช่วงฤดู
อืม เออ
ฤดูที่มันไม่ใช่ฤดูสกีอะค่ะ เป็นช่วงแบบว่าเอ่อ end of spring จนไปถึงแบบว่าเอ่อ starting of เอ่อ fall มันก็จะแข็งก็คือเรียกได้ว่าเล่นสกีบนน้ำแข็งนั่นเอง
เออ
ซึ่งบางครั้งอะบางคนก็อาจจะแบบล้มได้ง่ายอะไรเงี้ย ถ้าไม่ใช่ professional เนาะ
จริง
หนุ่มๆแซวเราตลอดเลยเครปยังไงอะ หรือว่า
อาชา
หรือว่าเครปอาจจะต้อง
ต้องตามต้องใจ
สะดุดรักที่พักใจอะไรแถวนี้นิดนึงหรือเปล่า อ่ะกลับมาที่สกีสนใจจริงๆใช่ไหมเนี่ย
อ๋อ สนใจจริงๆเป็นซีซั่นหน้าแล้วกันค่ะ
แต่ก็เป็น season หน้าเนาะ อ่าอ่าไป season หน้าละกัน
ขอไปเตรียมความพร้อมต่างๆก่อน
ถูกต้อง เพราะเครปเห็นแล้วว่า มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะยืนที่จะเดินแต่
ใช่ ในลักษณะของน้ำแข็งหิมะต่างๆมันแตกต่างกันด้วยอ่ะ
ก็ไม่ยาก ใช่ใช่หิมะแต่ปะอ่ะอย่างเงี้ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นเครปเห็นไหมมันก็จะแฉะเห็นป่ะคุณผู้ชมเห็นไหมคะ
เออ ใช่
มันก็จะแบบแฉะแฉะ อ่ะเครปลองเดินสิ เนี่ยค่ะ มันจะมีความแฉะแฉะมันจะมีความเปียกเปียกหิมะมันเปียกค่ะ แล้วเวลาอ่าเราใส่สกีแล้วเราไถลไปอ่ะ มันก็จะทำให้อ่าสกีเนี่ยหยุดได้ง่ายมาก คือแบบ มันเหมือนกับมีอะไรมาติดที่เท้าเราอะเครปเวลาเราเดินแล้วมันเหมือนแบบมีดินมีอ่าดินเหนียวหรือโคลนติดเออเป็น
อืม
feel นั้นเลย แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นแบบช่วงที่มันเป็นฤดูสกีจริง ๆ ที่ชาไปเล่นกับอาดี้อะนะ อันนั้นน่ะก็จะเป็นแบบ อะไรที่แบบ chill ยืนเฉยๆมันก็จะค่อยๆไหลไปอะไรเงี้ยโอ้ยเครป save มือเลยปีหน้า
อื ม เออเออเออเนี่ย นั่นแหละคือต้องเรียนรู้อีกเยอะเลย
เรียนรู้เลย
ใช่
เครปอาจจะต้องย้ายๆมาอยู่สวิสนะ ยังไง
switzerland
switzerland ดินแดนของ
เครป รักของกำลังใจ ไม่ รักผู้ชาย เสียสิ่งที่จริงนั้นเขาว่ามันอันตราย
เลิศมากเครปเลิศมาก ว้าว เครปแล้วเรามาเที่ยวเมือง Zermatt มาดูยอดเขา Matterhorn แล้วเนี่ยเครปเนี่ยมีแบบความทรงจำหรือว่าพอเห็น
อือหือ
Matterhorn แล้วเครปนึกถึงอะไรบ้างอะอย่างนี้ดีกว่า
พอเห็น Matterhorn แล้วนึกถึงสมัยที่เอ่อทำงานเป็น
อือหือ
อยู่ในโรงงาน ผลิตเครื่องสำอางแล้วมีงานวิจัยที่พูดถึงเอ่อสารสกัดจาก
อืม
เอ่อน้ำน้ำแข็งจากยอดเขาแมทเทอร์ฮอร์น
โห
Swiss Glacier
สวิสกราเซียใช่ใช่
ใช่ที่มีความบริสุทธิ์สูงและมีแร่ธาตุ
อือหือ อ
รักืเอ่อแร่ธาตุที่ค่อนข้างหลายตัวแล้วก็มีคุณสมบัติในการแบบ
ม
ช่วยในเรื่องของผิวพรรณ
อ
เออก็จะบอกว่า
ืม
มีการเคลมวัตถุดิบเหล่านั้นนะคะเอามาใช้ใน เป็นส่วนผสมของเครื่องสำอาง
อ
ในการทำคืรีมในการทำโลชั่นซึ่งเขาก็จะมีคุณประโยชน์ในการช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นผิว
ม อืม
เออช่วยเอ่อ anti aging
anti-aging ด้วยเหรอ
เอ่อ skin lightening ค่ะคือนอกจากนั้นอ่ะก็ยังจะแบบมีรวมกับเอ่อสารสกัดจากดอกเอเดลไวส์เนาะ
อุ๊ย วายดอกเอเดลไวส์ดอกประจำชาติ
ซึ่ง ซึ่งเออเป็นดอกประจำชาติของ switzerland คือคือมองเห็น Matterhorn แล้วคือนึกถึงงานวิจัยตัวนี้เลย
อือหื
ว่าเราอะเอออ่าน paper เราก็เห็นอุ๊ยน่าไปจังเลยน่าไปสัมผัสความบริสุทธิ์ของสารสกัดตัวนี้ว่าเป็นยังไงแล้วคือ
อ อืม
เอ๊ะเฉพาะสารสกัดที่เอามาขายก็แพงแล้วนะเออ
โหแพงด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
โหสุดยอดมากเลยอ่ะ
ก็ก็เป็นหนึ่งใน แรงบันดาลใจในความทรงจำของเราที่ว่าเอออยากจะมาเห็น Matterhorn กับตา
เออ
เออเออมันบริสุทธิ์ขนาดไหนอะไรเงี้ยมันขนาดไหน
แล้วอากาศที่เราสูดเข้าไปตอนนี้ล่ะเครป
ใช่แล้วก็คือ เราก็คือค่อนข้างมั่นใจได้เลยว่าแบบมันบริสุทธิ์จริงๆมันปลอดมันปราศจากสารอันตรายจริงๆแล้วก็มีคุณสมบัติในการบำรุงผิวจริงๆใช่ค่ะนั่นแหละคือเป็นความทรงจำที่เกิดขึ้นกับแมทเทอร์ฮอร์นที่นี่แล้วก็
อืม
ครั้งนี้ก็คือประสบความสำเร็จมากที่ได้มาเห็นกับตาอีกครั้งหนึ่ง
ว้าวรสมากเลยอ่ะถ้าอย่างนั้นน่ะคือใครอยากอยากจะแบบผิวพรรณดีอยากจะมีผิวหน้าดีอ่อนกว่าวัยกระจ่างใสอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบไปหาผลิตภัณฑ์ที่มันมีส่วนผสมของ
เลิศมาก ใช่ ใช่ ใช่ใช่
น้ำแร่เนาะ
นี่ที่เราเดินขึ้นมาเนี่ยในในหมู่บ้านที่เดินขึ้นมาก็จะมีผลิตภัณฑ์หลายตัวเนาะที่เคลมเกี่ยวกับสารสกัดตัวนี้
เออเออเออ ถูกถูกถูกเมื่อกี้เคฟชี้ให้ดูอยู่เออเคฟชี้ให้ดูอยู่ว่าเออแบบ
ก็จะมีโลโก้เลยใช่ โลโก้ของแมทเทิลฮอน
มี Matterhorn มีแบบสารสกัดจากดอกเอเดไวส์อะไรอย่างเงี้ยเครปเลิศมากเลยอะสมกับเป็นนักวิทยาศาสตร์
ใช่ ใช่ใช่
cosmetic นักวิทยาศาสตร์เครื่องสำอางตัวจริงเสียงจริงอันดับหนึ่งของเมืองไทยพูดอย่างนี้ได้ไหม
ก็ไม่ขนาดนั้น <laughs> ไม่
แต่ก็ขนาดนั้นแหละ
เออก็ไม่ขนาดนั้นค่ะ
เครปเลิศมากเลยอ่ะ
ก็แบบเออมีความทรงจำดี
มันเป็นความทรงจำที่ดีมากเลยนะ
ๆใช่แล้วคือแบบเราอ่าน paper เราก็อุ๊ยมันก็จินตนาการตามเนาะมันรู้สึกว่าเออมันเลิศนะมันมันถูกปลูกมันถูกเก็บจากส่วนที่แบบปราศจากมลพิษน่ะ
โอ
เอ้อใช
ยได้ยินอย่างนี้ดี่ใจเลยเนี่ยเดี๋ยวไปหามาใช้กัน
ใช่ค่ะ
เคฟมีไหมอะ เคฟเคฟเคยใช้ไหม
ไม่มี เนี่ยลงไปเราไปลองดูซิว่าอะไรที่เหมาะกับเรา
อืมอืมอืมเดี๋ยวเราลองเดินไปดูเนาะเมื่อกี้เห็นอยู่เคฟชี้อยู่เมื่อกี้
ใช่ค่ะ
เดินเล่นกันพอหอมปากหอมคอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หมู่บ้าน Zermatt ยอดเขา Matterhorn เนี่ยสวยงามในใจเราเสมอเลยเครป
ใช่แล้วค่ะ
แล้วสำหรับคลิปหน้าเราจะไปเที่ยวกันที่ไหนเครปจ๋า
ขออนุญาตไม่บอกแล้วกันนะคะ
อุ๊ย
ให้ทุกคนติดตาม
อุ๊ย โอ้โห
ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ได้ไม่ได้ก็ต้องได้ค่ะ เนี่ยมีหลายคนถามเลยว่าพี่เครปเนี่ยน้องเครปเนี่ยมากี่วันกันทำไมไปเที่ยวกันเยอะจังเลย บอกว่าเครปเนี่ยอยู่เป็นเดือนนะคะ เผลอๆอาจจะอยู่มากกว่าเดือนด้วยซ้ำนะคะ แล้วเราจะไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดติดตา
กดติดตาม
มให้กับช่อง Swiss Sweet กรี๊ดกร๊าดสำหรับวันนี้นะคะ ลาทุกคนไปก่อนแล้วค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวยมากเลยเครป Matterhorn ของเรา Matterhorn งามแต่งามว่า
มันเป็นคำว่า